ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garren Gamer นะครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวในส่วนของสกินใหม่ Yena นะครับแล้วก็จะมาแจกกล่องสุ่มสกินใหม่ Yena 5 คนนะครับนี่ฮะสกินนี้นะตอนนี้อัปเดตเข้าเซิร์ฟไทยแล้วนะครับ ก็เปิดขายนะครับอยู่ที่ราคา 1,190 คูปองนะครับแต่ว่าถ้าหากเรานะครับใช้บัตรลดอ่ะจะเหลือแค่790 คูปองถ้าบวกกับ ในส่วนของปุ่มสกินนะครับก็เพิ่มมาเป็น859 คูปองนะครับ นี่นะ ก่อนจะซื้อสกิน Yena นะครับให้มาซื้อแพ็คบัตรสุดคุ้มกันก่อนนะครับแพ็คนี้เรานะครับจะได้รับบัตรลดราคาสกินถึง4สกินนะครับไม่ว่าจะเป็นบิวโรนะครับโบบารอนวีราแล้วก็ Yena นะครับ4สกินเลยนะคุ้มมากลดสีละคูปองนะครับสกินพวกนี้เปิดขายหมดเลยนะ นี่ครับแพ็คบัตรนี้ โบบารอนวีรา Yena บิวโรโอ้โห ไปครับกดซื้อเลยฮะ นี่ครับแล้วก็เปิดครับ โอเค แล้วก็กดต่อไปครับนี่ แล้วก็ยืนยันครับ แล้วก็ใครนะครับอยากได้ในส่วนของ ปุ่มกดสกิน Yena ก็อย่าลืมมานะครับเพราะว่ามันแค่69คูปองเองครับ นี่ครับปุ่มกด ก็สวยนะครับปุ่มเนี่ย แล้วก็กล่องสุ่มเดี๋ยวผมจะ ทิ้งเป็นโค้ดให้นะครับเป็นหมายเลขให้แล้วก็ไปตอบในเพจเอานะเพจ Garren Gamer นะครับ นี่ครับเปิดเรียบร้อยครับมาซื้อสกินกันต่อแล้ว นี่ครับลดละเหลือแค่790กดซื้อครับ แล้วก็ใช้แพ็คบัตร แบบนี้ แค่นี้นะครับสกิน Yena เดี๋ยวผมจะมาแจกนะครับเพราะว่ามัน มีกล่องให้ไง มีกล่องให้นะครับของขวัญนะครับมันส่งได้ ถ้าใครนะครับผมจะแจกอยู่5คนนะลองไปสุ่มกันนะครับเดี๋ยว คลิปหน้านะครับพวกสกินบิวโลวีล่า แล้วก็ บูบาลอนจะแจกเพิ่มนะครับ นี่ครับของขวัญ ไอเทม นี่ครับแจกได้นะครับ ผมจะทิ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ไปตอบในเพจใต้โพสต์นะฮะ แล้วก็ add เพื่อนมาในเกม พิมพ์ชื่อในเกมด้วยนะครับผมจะ add ไปแล้วก็รับนะครับแล้วผมจะส่งของขวัญให้5คนแรกที่ตอบไวก็รับไปนะครับคนละ5กล่องนะคนละ5กล่องเอาไปลุ้นนะครับเผื่อใครจะได้บางคนก็ได้นะครับแค่5กล่องเท่านั้นนะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาแจกเพิ่มนะครับทั้งบิวโรวีล่า Yena บิวโรวีล่าแล้วก็บูบาลอน ส่วนเอฟเฟกนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ เอฟเฟกสกิล ผมจะทิ้งหมายเลขไว้แบบให้ไปตอบในเพจนะ ก็ประมาณแบบ สี่สัก3หมายเลขแล้วกันนะครับ พิมพ์ตามคลิปนะครับใครไวใครได้ก็เอาไปนะ เดี๋ยวถ้าเจอสกินราคาถูกนะครับจะมาแจกสกินดีกว่า คูปองไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มีประมาณ 14,000 เดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูนะครับที่ แป๊บหนึ่ง รอเทนมาแป๊บนะฮะ อันนี้มันไม่ชัดไง
Our tribe
หมายเลขไปหาเอานะครับ
by Emperor
ผมจะแปะในช่วงเวลาของคลิปในคลิปนี้แหละหมายเลข
divine power,
3หมายเลขแล้วกัน
the task of vanquishing demons,
อมตะนี่ครับเอฟเฟกอันนี้เป็นการโจมตีปกตินะครับ
doing spirit legacy,
แล้วก็ passive
and we dare not.
นี่ฮะ ส่วนใครนะครับอยากมี IDRV นะครับหรือเบลแล้วนะครับก็ทักไปได้นะครับที่เพจแอดมินต้นที่พิเจตนะครับเพจจริง ต้องมีผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คนนะครับ skill 1ครับ เนี่ย skill 1แล้วก็ skill 2ครับ นี่ครับ skill 2ชึบ แล้วก็ ultimate ครับ นี่ครับจะเป็นรูปกวางนะครับ นี่นะฮะ ชึบ เป็นหน้าของกวาง แล้วก็ skill 1ครับตอนใช้ ulti นี่ครับโอ้โหสวยนะครับ skin เนี้ย แล้วก็ skill 2ครับ ปั๊ม แล้วก็เอฟเฟกต์ท่าวาร์ป นี่ครับท่าโอ้โหท่าวาร์ป พอๆกับ Dark เลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ไปตอบในเพจกันนะครับสวัสดีครับ
โจมตี
You have defeated an enemy.
Cuts and cultivation,
You have defeated an enemy.
never slack off. Marvelous intricacies.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower. You have defeated an enemy. Shut down. Double kill.
ป้อมเลนกลาง
Qin Yan guides
Enemy dominated. Shut down. Enemy bloodbath.
We have all found their answers. Don't fall behind either.
Your team has destroyed a tower.
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Shut down.
Will help earn their
โจมตีป้อมศัตรูเลย
First blood.
working. Never
An enemy has been defeated.
Battle will be victorious.
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
Double kill.
It will be hard.
An ally has been defeated.
Gentle call of deer.
You have defeated an enemy.
I know how to wield weapons, but not how to resolve conflict.
Onslaught. Your tower has been destroyed.
Seems I have much to learn from Kathy.
An ally has been defeated. Enemy ultimate.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Shut down. Your tower has been destroyed. Double kill. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
ฝากดูแลป้อมด้วย ได้เลย ถอย ได้เลย
Qing Yang's medical skills are
โจมตี
Your tower has been destroyed.
exceptional,
Your team has destroyed a tower.
but for some reason, his cooking tastes as bitter as
You have defeated an enemy.
Can't get used to it. Keep him away from me.
Bloodbath. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
What exactly is stacking?
ถอยได้เลย
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
Qing Yang diagnoses and prescribes for villagers. Yaya punishes ill-gotten gains. They've all found their answers. I can't
Your team has destroyed a tower.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Shut down.
Stronger or weaker. The battle will be
You have defeated an enemy. Shut down. You have defeated an enemy.